ตื่นจากฝันพอตะวันลืมตาชาวบ้านนาเราทำงานตรากตรำยามโพลเพลดวงตะวันคล้อยต่ำเราร้องรำชาว Tawan Bahnthung เราร้องรำชาว Tawan Bahnthung
ปาน อย่าไปเลยนะลูก เดี๋ยวไอ้สนองมันระแกเอา
ป่านอยากไปเคารพศพกำนันค่ะป้า เรามีเรื่องบาดหมางกัน ป่านอยากไปขออโหสิกรรมค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า เดี๋ยวฉันไปเป็นบริการให้หมอป่านเอง ถ้าไอ้สนองมันจะมายุ่งกับหมอป่านเนี่ยยังไงมันต้องผ่านฉันก่อน และฉันก็ไม่มีวันให้หัวใจของฉันเนี่ยเป็นอะไรไปได้หรอก
ไปครับหมอป่าน พอไปรอที่วัดแล้วครับ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะคุณเข้ม ป่านมีผู้ชายไปด้วยทั้งสองคนนะคะ ไปก่อนนะคะป้า
ระวังตัวนะลูก
ค่ะ
ใช่ครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
นางฆาตกร
สนอง อย่าให้ร้ายหมอปานระวีเขานักสิ ทางโรงพยาบาลกำลังสอบสวนสาเหตุการตายของกำนันสำเนียง
ใครๆก็รู้ว่าพ่อข้ากับหมอปานระวีมีเรื่องบาดหมางกัน หมอเจ็บแค้นก็เลยฉวยโอกาสฆ่าพ่อฉันในห้องผ่าตัดอ่ะ
หมอมีจรรยาบรรณแพทย์นะคะ ไม่ใช้วิชาชีพที่เรียนมาฆ่าใครหรอกค่ะ
งั้นพ่อข้าเป็นอะไรตาย แค่ไส้ติ่งแตกแค่เนี่ยคงไม่ถึงกับตายหรอกมั้ง
กำนันหัวใจวายค่ะ
ข้าไม่เชื่อ ทุกคนฟังไว้นะ ถ้าไม่อยากตายเนี่ย ก็อย่าไปรักษากับไอ้หมอปาลวี ไอ้หมอคนนี้แหละ ที่มันฆ่าพ่อฉัน
สนอง นี่มันเกินไปแล้วนะ
ใจเย็นสนองใจเย็น
ไม่เย็นแล้ว
อดทนหน่อยนะหมอปาน รอให้ผลสอบมันออกมา ชาวบ้านจะเข้าใจ
โถ่ยผอ.มันก็ต้องเข้าข้างลูกน้องตัวเองอยู่แล้ว ผลออกมาไอ้หมอปรวีมันก็ไม่ผิดอ่ะ
อืม งั้นจัดไปอย่าให้เสียใช้สารเตี้ยเลยสิพี่
สนอง หมอขอพูดอะไรด้วยหน่อย หมอป่าน่ะเขาเป็นคนดีสนองอย่าทำให้คนดีๆต้องเสียกำลังใจเลยนะ
อยากมีเรื่องกับฉันอีกคนหรือไงหมอ
เปล่า หมอแค่อยากให้พูดกันดีๆอย่าทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
พ่อตายในเรื่องเล็กเหรอวะฮะ ไม่อยากเจ็บตัวเนี่ย หมออีกก็อย่ามายุ่ง
วอนหาเรื่องแท้ๆเลยนะหมออิด
หูสวยนะหมอ ถ้ายังอยากมีหูให้ฟังคำที่พี่สนองพูดเข้าใจ
หน้าหมออิดโดนอะไรมาคะ
พอดีเดินชนเสาตรงบันไดศาลามาครับ
เดินในท่าไหนคะถึงชน ถ้าสนองไม่หยุดพูดให้ร้าย ชาวบ้านก็ไม่กล้ามารักษากับป่านหรอกค่ะ
อืมสนองนะ เออ แล้วผอ.เขาจะสอบสวนปานเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ทราบค่ะ แต่ป่านว่าพรุ่งนี้ป่านต้องไม่มีคนไข้แน่ๆเลย ชาวบ้านกลัวตายเพราะป่าน
แหมสนองนี่ไม่จริงเลยนะ น่าหาอะไรยัดปากมันจริงเลยใส่ร้ายป่านอยู่ได้
แต่ผมว่า มันน่าจะมีทางที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้นะครับ
แล้ววิธีไหนอะ
อันเนี้ยคือลำไส้ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ
เห็น
ส่วนอันเนี้ยไส้ติ่งไส้ติ่งคือส่วนขยายของลำไส้ โรคไส้ติ่งอักเสบเกิดจากมีสิ่งอุดตันอยู่ในไส้ติ่งมันก็เลยทำให้ปวดท้องทุกคนเข้าใจไหมจ๊ะ
ไม่เข้าใจ
เอ่ออ่าอ่าลืมทุกสิ่งที่ฉันพูดเมื่อกี้ให้หมดเลยนะ ไอ้ไส้ติ่งเนี่ยมันคล้ายๆกับเอ่อกับ กับไส้กระสือที่มันห้อยตรงเตงตรงเตงแล้วมีแสงแวบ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 พอนึกภาพออกไหม อ่า ใช่ไส้ติ่งอุดตันเนี่ยมันคล้ายๆกับเวลาที่เราปวดท้องท้องผูก ท้องมันก็บวมแล้วก็ปวดท้องมากๆมันก็อึไม่ออกเราก็ต้องกินยาระบายเพื่อให้อึออกมาแต่ไอ้ไส้ติ่งบวมเนี่ยเราไม่สามารถกินยาระบายแล้วก็อึออกมาได้ มันต้องผ่าจากหน้าท้องเนี่ยออกมาเท่านั้น กำนันสำเนียงเนี่ย ถูกหมอปารวีผ่าไส้ติ่งออกมาเรียบร้อยแล้วแต่แกดันหัวใจวาย อ่ะทุกคนเอามือทาบที่อกซ้ายตัวเอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุง ฉันให้ทาบอกตัวเองไม่ได้ทาบอกสาวข้างๆ
นี่ก็ฉันทาบหน้าอกของฉันเองอะ
ฉันล้อเล่นแหม รู้สึกว่าใต้ฝ่ามือตัวเองเนี่ยมีอะไรตุ๊บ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 อยู่ไหม อ่าถ้าคนตายไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีหัวใจเต้นอยู่ตึบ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  กำนันสำเนียงหัวใจหยุดเต้นไม่ได้ตายเพราะว่าไส้ติ่งแตก
อ๋อแล้วหมอปารวีก็ไม่ใช่ฆ่าพ่อกำนันละสิ
โอ้อันนั้นก็ถูกอีกนี่แปลว่าเข้าใจกันแล้วฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะสรุปให้ฟังอีกทีทุกคนตั้งใจฟังนะ กำนันสำเนียงเข้าโรงพยาบาลเพราะไส้ติ่งแตก หมอปารวีผ่าไส้ติ่งออกมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่กำนันดัน
ใจหยุดเต้น
เออก็เลยตายไปเองไม่ได้ตายเพราะไส้ติ่งแตกเนี่ยคือความจริงเข้าใจหรือยัง
เป็นอย่างนี้เองอ่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นที่เราเข้าใจมันก็ผิดหมดเลยเนาะ
ก็ตายเพราะแบบนี้ ใช่
วันนี้มีคนไข้มารอตรวจกับหมอป่านเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ป้าตับเต่า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกลูก แค่มาดูว่าสิ่งที่พ่อเข้มทำนะได้ผลหรือเปล่า
คุณเข้มทำอะไรเหรอคะ
พ่อเข้มอ่ะเที่ยวตะลอนตะลอนไปทั่วเพื่ออธิบายชาวบ้านว่ากำนันน่ะตายเพราะอะไร พวกชาวบ้านเนี่ยนะเขาเชื่อถือพ่อเข้มเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถึงได้กลับมารักษากันหนูป่านเพียบเลยไง
คุณเข้มก็ช่วยป่านอีกแล้วอ่ะ ป่านจะตอบแทนเขายังไงดีคะป้า
อืม
หมอไม่เอาไหนช่วยพ่อผมไม่ได้หมอต้องรับผิดชอบหมอต้องติดคุก
เรื่องมัน